โอเคสวัสดีครับ ผมต่อรติพล กุศลประเสริฐศรีนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาและแบ่งปันเรื่องราวนะครับ ที่ทำให้ผมนะครับ แล้วก็คุณเนี่ยได้รู้จักกันได้ดีมากกว่านี้นะครับ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ อย่างแรกนะครับ ผมเนี่ยอยากให้รู้จักกับสิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่นะครับ ก็คือบริษัทที่เรียกว่า Legacy Corp นะครับ ซึ่งบริษัท Legacy เนี่ยเป็นโมเดลของช่องทางการจำหน่ายสินค้านะครับ คือเราเนี่ยเหมือนกับเป็นคนกลางนะครับในการทำตลาดให้กับบริษัท Legacy นะครับ ซึ่งบริษัทนี้ก็คือมี CEO นะครับหรือเจ้าของบริษัทก็คือคุณวันโชติกวันนะครับ อย่างคุณวันเนี่ยเขาเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับ แล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องของการทำธุรกิจมากๆนะครับ เป้าหมายของเขานะครับ วิสัยทัศน์ของเขาเนี่ยคือไม่ได้ตั้งเป้าหมายในเรื่องของยอดขาย แต่ว่าเป็นการสร้างเขาเรียกว่าคนสำเร็จให้สร้าง passive จากธุรกิจนี้มากกว่านะครับ ส่วนสโลแกนของเขานะครับคือ เราเนี่ยจะไม่ได้สร้างธุรกิจนะครับเพื่อเงินนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยสร้างธุรกิจนี้เพื่อสร้างตำนานครับ ก็ถ้าเกิดนะครับเพื่อนๆได้มีโอกาสเนี่ยได้ฟังเรื่องราวของคุณวันเนี่ยเพื่อนๆจะรู้เลยว่าเจ้าของบริษัทนะครับมีผลในการที่ทำให้เราประสบความสำเร็จขนาดไหน รายละเอียดเนี่ยอาจจะสอบถามนะครับกับเพื่อนๆที่ชวนพวกเรามาอีกทีนึงนะครับ แล้วก็อย่างภายใต้ บริษัท Legacy Corp นะครับก็จะมีระบบนะครับที่ใช้ด้วยกันก็คือบริษัทก็คือระบบ S55 นะครับซึ่งทุกคนเนี่ยจะใช้ระบบที่เป็นโมเดลเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วก็การที่ผมเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจนี้นะครับก็จะต้องมีคนแนะนำนะครับก็เป็นบุคคลนะครับสองคนนี้พี่ชายกับพี่สาวของผมนะครับคุณนุ้ยธัญญาพัชกุลไพศิษฐ์แล้วก็เภสัชกรธนสิทธิ์พรศิริกุลนันท์ครับซึ่งสองคนนี้นะครับเป็นคนที่เริ่มต้นนะครับสอนผมนะครับแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยเริ่มทำธุรกิจเป็นนะครับทำให้ผมเนี่ยเริ่มมีความคิดนะครับมีทักษะนะครับจนทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ได้นะครับแต่ว่า2คนนี้นะครับก็เขาเรียกว่า เป็นคนที่ก่อตั้งนะครับ กลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่ากลุ่ม Together Group นะครับซึ่งผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่สัมผัสนะครับTogether Group เนี่ยมาก็ค่อนข้างหลายปีนะครับผมรู้สึกถึงความอบอุ่นนะครับแล้วก็ความเป็นกันเองนะครับแล้วก็ กลุ่มนี้นะครับหล่อหลอมนะครับทำให้คนเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะครับก็คำว่า Together เนี่ยก็คือแปลว่าด้วยกันใช่ไหมครับ สโลแกนของกลุ่มนะครับก็คือ we grow the future together นะครับก็คือเนี่ยเราเนี่ยจะเติบโตเราจะสำเร็จไปด้วยกันนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากไม่ได้มีความรู้นะครับเริ่มต้นจากทำอะไรไม่เป็นเลยนะครับยังเป็นแบบ วัยรุ่นธรรมดานะครับที่เราไม่ได้สนใจไม่ได้โฟกัสในเรื่องของเป้าหมายชีวิตไม่ได้แบบสนใจในเรื่องของการทำธุรกิจอะไรประมาณแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยเริ่มต้นจาก จุดเล็กๆนะครับเป็นคนแบบคนเดียวที่อยู่ที่แบบไม่มีใครเลยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็เขาเรียกว่าเรียนรู้นะครับพัฒนานะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับแล้วก็มีการคุยนะครับกับโค้ชตลอดนะครับ ก็นี่แหละภายใต้กลุ่ม Together Group นะครับก็ทำให้ ผมเนี่ยมาถึงทุกวันนี้ได้นะครับแต่พอถึงจุดหนึ่งนะครับผมก็รู้สึกว่า ผมเนี่ยเริ่มมี กลุ่มนะครับเริ่มมีครอบครัว ผมก็รู้สึกว่าเราเนี่ยอยากจะเป็นแบบเด็กที่เราไม่ได้แบบ อยู่ ใต้ภายการดูแลของพ่อแม่ละนะครับเราอยากจะสร้างครอบครัวของเราขึ้นมาเองนะครับผมก็เลยรู้สึกว่ามีความคิดรู้สึกว่าเราอยากจะทำกลุ่มของเรานะครับทำให้แบบ ความเป็นกลุ่มของเราเนี่ยได้แบบแน่นแฟ้นขึ้นนะครับก็ได้ก่อตั้งนะครับกลุ่มของเรามาชื่อว่ากลุ่ม The Connect นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้นะครับที่มาเนี่ยคือจุดประสงค์นะครับไม่ได้ เหมือนกับ เฟดออกมานะครับจาก Together Group นะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับนกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นลมนะครับใต้ปีกนะครับให้กลุ่ม Together Group ของเรานะครับได้เติบโตขึ้นนะครับผมก็พยายามจะ ผลัดเปลี่ยนนะครับบินมาเป็นหัวหน้าฝูงบ้างหรือแบบเปลี่ยนให้แบบคนที่เป็นผู้นำบ้างนะครับให้แบบเราเติบโตไปด้วยกันนะครับอย่าง The Connect นะครับก็คือ มันมีเขาเรียกว่าความหมายเยอะนะครับกว่าที่ผมเนี่ย จะก่อตั้งกลุ่มนี้ได้นะครับก็เขาเรียกว่าผ่านเรื่องราว อะไรมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับทีนี้เนี่ย สิ่งต่างๆนะครับที่มันเปลี่ยนไปนะครับ คือโลกเนี่ยเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะเติบโตขึ้นแน่นอนครับเราก็ต้องแบบมีการเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดเราไม่มีการเปลี่ยนอะไรเลยก็เท่ากับว่าเราอยู่กับที่นะครับผมก็ได้เริ่มนะครับ create ต่างๆเพื่อทำให้กลุ่มของเราเติบโตนะครับเรื่องของธุรกิจเรื่องของสายสัมพันธ์ต่างๆเต็มไปหมดเลย อย่างเช่นนะครับเรื่องของธุรกิจนะครับ เราก็มีเขาเรียกว่าคอร์สนะครับหรือเป็นเฮาส์นะครับก็ให้ทีมของเราเนี่ยได้เรียนรู้นะครับต่างๆนะครับหรือจะเป็นเรื่องของงานต่างๆนะครับก็จะแบบ มีพวกเราเนี่ยไปเรียนเนี่ยหรือไปหาความรู้เพิ่มเติมนะครับพัฒนาตัวเองไม่เคยขาดเลยสักคอร์สหนึ่งนะครับเรื่องของระบบออนไลน์นะครับเราก็มี support นะครับในเรื่องของ Line Call นะครับเรื่องของ Facebook กลุ่มปิดนะครับในการไลฟ์สอนงานต่างๆนะครับหรือเรื่องของ Zoom นะครับที่เรามีการประชุมผ่านออนไลน์นะครับแบบเห็นหน้ากัน หรือแบบ YouTube นะครับที่เรากำลังจะมี Channel เร็วๆนี้รวมกระทั่งเว็บไซต์ด้วยนะครับเราก็มีออนไลน์เหมือนกัน นะครับหรือกิจกรรมต่างๆนะครับที่ support เช่น The Adventure นะครับก็จะเป็น กิจกรรมนะครับสนับสนุนให้เราทำธุรกิจให้เราเติบโตนะครับหรือจะเป็น เรื่องของ Idol นะครับ คือกิจกรรมในเรื่องของการฟิตหุ่นนะครับเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับใช้เวลา3เดือนนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าเนี่ย มันมีคนที่เล่นนะครับภายใน3เดือนนะครับต้องมีคนเปลี่ยนแปลงภายใต้กลุ่มผมได้แน่นอนนะครับ แล้วก็กิจกรรมนะครับสายสัมพันธ์ต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็น กิจกรรมนะครับ Disco Night Party เป็นกิจกรรมปีใหม่นะครับเราก็ไปสนุกกันหรือกิจกรรมการออกกำลังกายนะครับเราก็มีเหมือนกันนะครับคือเราก็ไม่ได้ทำธุรกิจอย่างเดียวนะครับหรือการไปทริปท่องเที่ยวนะครับแน่นอนนะครับเราก็ ไปด้วยไปกับคนที่เราทำงานด้วยกันนะครับมันสนุกนะครับเวลาที่เราไปเที่ยวกันอย่างนี้นะครับเราก็ถ่ายรูปสวยๆกัน นะครับแบบนี้ล่าสุดเนี่ยก็ไป ซานโตรินีนะครับก็ถ่ายรูปสวยๆแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้นะครับ มันมีมากมายนะครับแต่ว่า คำว่า connect นะ The Connect นะครับมันก็มีความหมายนะครับคือผมเนี่ยไม่ได้แบบ อยู่ๆตั้งนะ มันก็มี story ของมันนะครับทีนี้นะครับผมอยากให้พวกเราเนี่ยดูนี้ก่อน คำว่า connect เนี่ย มันแปลได้หลายอย่างมากนะครับศัพท์มันมีเยอะ แต่ความหมายของมันเนี่ยมันคล้ายกันหมดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นสรรพนามแบบไหนนะครับ สรุปง่ายๆคือมันคือการเชื่อมต่อหรือมันแบบคือสายสัมพันธ์นะครับหรือสิ่งที่ทำให้แบบเราติดต่อกันได้ถึงกันได้นะครับถ้าเราเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับทุกอย่างเนี่ยมันสามารถเชื่อมกันหมด ไม่ว่าจะเป็น พวก connection ต่างๆสายสัมพันธ์ต่างๆนะครับหรือการต่อจิ๊กซอว์นะครับก็คือการเติมเต็มการช่วยเหลือกันนะครับการทำงานเป็นทีมการส่งต่อนะครับ หรือเรื่องของโซ่นะครับที่มันแบบผนึกกำลังกัน ก็เหมือนกับเป็นความแข็งแกร่งนะครับเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้ซึ่งกันและกันนะครับหรือ เกลียวเชือกนะครับก็แสดงความถึงแน่นแฟ้นกลมเกลียว นะครับแล้วก็ความแข็งแรง นะครับหรือจะเป็นเรื่องของ DNA นะครับ มันก็เหมือนกับพวกสายสัมพันธ์จิตใต้สำนึกนะครับหรือเคมีที่เราสามารถทำธุรกิจหรือว่า ใช้ไลฟ์สไตล์ด้วยกันได้นะครับ หรือเป็นเรื่องของคลื่นสัญญาณนะครับมันก็แสดงถึงเขาเรียกว่าการที่มันขยายการแผ่นะครับการเริ่มต้นจากต้นทางไปสู่ปลายทางได้ นะครับหรือเป็นรูปของใยแมงมุมนะครับ อันนี้ก็สื่อถึงเขาเรียกว่าการถักทอจากเส้นไปเส้นเส้นจนกลายเป็นแบบ ใยแมงมุมนะครับที่แข็งแกร่งกลายเป็น passive ได้ นะครับหรือรูปนี้ครับที่เด็กๆเนี่ยเราอาจจะคุ้นตานะครับ คือการคัดตัว อักษรจริงไหม มันก็คือการเรียกว่าลากเส้นนะครับ จากเส้นปะเส้นหนึ่งไปเส้นหนึ่งไปเรื่อยไปเรื่อยจนมันกลายเป็นตัวหนังสือตัวหนึ่ง มันก็เหมือนกับว่าการเชื่อมต่อที่มันเริ่มไปเรื่อยจากจุดเริ่มต้นจนถึงเป้าหมาย จนมันเกิดความหมายขึ้นมานะครับหรือรูปนี้นะครับ คือถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ได้ทำหรือไม่ได้การเชื่อมต่อเลย มันจะไม่มีความหมายเลย แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยเริ่มต้นนะครับตั้งแต่เริ่มแล้วก็ค่อยๆไปทีละ step เชื่อมไปเรื่อยเชื่อมต่อไปเรื่อยจนมันถึงปลายทางเราจะเห็นผลลัพธ์ครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันได้อะไร นะครับพูดง่ายๆนะครับอย่างที่ผมบอกคือ มันคือทุกอย่าง ทุกอย่างมันคือความต่อเนื่องกันคือการติดต่อกันหรือการเชื่อมกันนะครับทุกอย่างเลยคือถ้าเกิดเราเนี่ยอยากได้นะครับเราสามารถได้ทุกอย่างได้แต่มันอาจจะไม่ได้พร้อมกันภายในครั้งเดียวแต่มันจะค่อยๆค่อยๆสะสมค่อยๆเชื่อมต่อไปเรื่อยๆนะครับจนมันเกิดภาพใหญ่ขึ้นมา อ่ะถ้าเกิดผมสรุปง่ายๆนะครับ มันก็คือ ทุกอย่างเนี่ยครับ มันคือความเข้าใจในเรื่องของเคมีสายสัมพันธ์ การช่วยเหลือกันนะครับการให้การส่งต่อการเป็นระบบนะครับแล้วก็สุดท้ายคือ การเป็นหนึ่งเดียว ก็คือการเชื่อมต่อ นะครับนี่คือเรื่องของสตอรี่นะครับสั้นๆนะครับให้เราเนี่ยอาจจะรู้จักนะครับว่ากลุ่มของเราเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วก็เป็นมายังไงนะครับผมสรุปง่ายๆคือ กลุ่มของเรานะครับ The Connect เนี่ยไม่ได้มีจุดประสงค์นะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อที่หมายว่าจะแสดงว่ากลุ่มเราเนี่ยเติบโตนะหรือกลุ่มเราเนี่ยดีกว่าคนอื่นนะไม่ใช่เลยนะครับกลุ่มของเราเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาเพื่อ พวกเราอะครับ เพื่อครอบครัวของผมนะครับผมก็อยากให้ครอบครัวของผมเนี่ยมีความสุขนะครับผมอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เก่งนะครับไม่ได้เป็นคนที่ดีที่สุดนะครับทุกความสำเร็จเนี่ยมันไม่สามารถสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว ของผมนะครับก็คือ เกิดจากการที่เพื่อนๆนะครับ มาช่วยกันนะครับแล้วก็สามารถทำให้การสร้างธุรกิจเนี่ยสนุกนะครับแล้วก็สำเร็จไปได้ด้วยกันนะครับด้วยกลุ่มของผมได้ คือเดินคนเดียวเนี่ยอาจไปได้เร็วนะครับ แต่ถ้าเกิดจะ ไปให้ไกล เราต้องเดินด้วยกันนะครับก็ยังไงก็กลุ่ม The Connect นะครับก็ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับก็ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ